ครับหลังจากเบิ่งบอนไซแล้วก็มาเบิ่งไม้ใหญ่นำกันครับคราวนี้ ครับ งามครับ บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดได้จั่งใดคือกันครับนี่งามงามงามแฮงครับนี่ ครับนี่ ตัวนี้เป็นพืชใหญ่เลยเด้ครับเป็นไม้จัดสวนใบใหญ่เลยครับนี่ มันเป็นไม้ใหญ่เลยครับนี่ ครับนี่เต็มเลยเด้ครับเจ้านี่สิขายแต่ไม้ใหญ่อย่างเดียวครับ ครับอยู่เทิงเทรลเลอร์ยังมีเลยครับนี่บ่ทันได้อันนี้ครับเพิ่นเตรียมสิเอาไปส่งแล้วครับนี่ ครับนี่เทิงเทรลเลอร์เลยครับ เต็มไปหมดเลยครับเทรลเลอร์2คันครับนี่ รออยู่นี่ครับเตรียมสิออกไปส่งแล้วครับนี่ แม่นหมดเลยเด้อครับนี่ เจ้านี่ไม้ใหญ่อย่างเดียวครับ อ้าว สิบ่ค่อยได้เว้าดอกเด้อครับเบิ่งไปนำกันเลยครับเบิ่งไปนำกันเลยครับ เจ้านี่สิมีแต่ไม้ใหญ่หมดเลยครับนี่ ครับนี่ ครับเต็มไปหมดเลยครับเต็มไปหมดเลย ครับเดี๋ยวผมสิพาย่างเบิ่งจักหน่อยครับเข้าไปข้างในเบิ่ง ครับนี่เพิ่นเตรียมสิเอาไปส่งแล้วครับนี่เทรลเลอร์คันนี้ก็เต็มครับ เบิ่งนำกันครับเบิ่งนำกันครับ ครับนี่แม่นหมดเลยเด้อครับนี่ข้างในนี่ เจ้านี่ไม้ใหญ่อย่างเดียวครับ ครับนี่เบิ่งนำกันครับเบิ่งนำกัน ครับเดี๋ยวผมสิพาย่างเบิ่งครับ หลายแฮงครับไม้เพิ่นนี่เพิ่นเตรียมไปส่งอย่างเดียวเลยครับ นู่นแหละครับเข้าทุกกรุงเทพพุ่นแหละครับ เทรลเลอร์หัวลาก2คันครับขึ้นไว้อยู่นี่ครับ10กว่าต้นครับ ครับเบิ่งนำกันครับ ครับแต่ละต้นครับสุดยอดเลยครับ รับอนุญาตเพิ่นแล้วครับรับอนุญาตจากเจ้าของสวนเพิ่นแล้วครับ ครับ ครับแม่นหมดเลยครับติดถนนใหญ่เลยบ้านเพิ่นครับ ครับนี่แม่นหมดเลยได้ครับนี่ เจ้านี่ไม้ใหญ่อย่างเดียวเลยครับเจ้าไม้ใหญ่อย่างเดียวเลย งามครับงามงามงาม ครับเดี๋ยวผมสิพาย่างเบิ่งครับ ครับไปเบิ่งต้นขามครับเบิ่งต้นขาม ครับแต่ละต้นครับ สุดยอดเลยเด้ครับ ครับเนี่ยมาเบิ่งต้นขามต้นนี้ครับ มันอยู่ได้จังไดครับมาเบิ่งนำกันครับมาเบิ่งนำกันครับ นะครับ ต้นขามครับ ต้นขาม แม่นหมดเลยเด้อครับ สวนเพิ่นนี่ไม้ใหญ่อย่างเดียวเลยครับ ครับ มันก็ต้นขามครับ ครับ สุดยอดเลยครับนี่ แต่ละต้นครับ ครับ กะสิประมาณนี้แหละเด้อครับ ครับ ฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับ กะสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมลงครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ